คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับ คลิปนี้มาแนะนำสองเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นเก่าที่สอบถามกันมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดูเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รับซื้อแบบในคลิปนะครับ ย้ำว่ารับซื้อแบบในคลิปเท่านั้น เริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าว ลักษณะเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับที่แนะนำนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบปกติทั่วไปก็เหรียญละไม่เกินยี่สิบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑพระเศียรตรงนะครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆมาแนะนำสองเหรียญนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวพระเศียรตรง และเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบหายากพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ รับซื้อขั้นต่ำเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าใครมีหยิบมาเช็คด่วนนะครับ รับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาท เป็นแบบไหนมาดูกันเลยนะครับ ผมมีเหรียญมาให้ดูสองเหรียญ เหรียญแบบปกติและแบบหายากนะครับ แบบปกตินะครับ เพื่อนๆสังเกตดูด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้ อันนี้เป็นแบบปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมรับซื้อแบบนี้นะครับ รุ่น ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรกลับแบบนี้ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ดูง่ายๆขายได้จริงนะครับ ดูแค่ปีพศเท่านั้นขายได้เลย เหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับ หลายๆท่านยังใช้กันอยู่ ยังพบเจอกันอยู่ทุกวันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญหนึ่งบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปี สองเก้า บล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าถ้าใครมีปี สองเก้า แบบนี้นะครับ ช่อฟ้ายาว รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ ดูที่ปีพศแล้วก็ดูช่อฟ้านะครับ เหรียญสิบบาทสภาพสวยแบบนี้ซื้อขั้นต่ำเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ดูง่ายๆเลยนะครับ พลิกด้านก้อยดู ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญสิบบาทปี สามหนึ่ง สภาพไม่ผ่านการใช้งาน หรือว่าเป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้น้อยนะครับ ย้ำนะครับว่ารับซื้อปี สามหนึ่ง เท่านั้น สภาพเหมือนในมือผม ผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ราคาขั้นต่ำนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญสิบบาทแบบนี้รับซื้อตลอดนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยบาท ดูง่ายๆขายได้จริงนะครับ ใครมีเหรียญสิบบาท หยิบขึ้นมาดูแล้วหมุนแบบนี้นะครับ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้น แล้วหมุนแบบนี้ ถ้าใครมีเหรียญสิบบาทในลักษณะของพระเศียรขวางแบบนี้ รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึงห้าร้อยบาท ดูง่ายๆขายได้จริงนะครับ ดูก่อนใช้เจอแบบนี้ขายได้จริงเช่นเดียวกันนะครับ